เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีโคจรเดินมนส่งผลต่อดวงชะตาของท่านเป็นระยะเวลา 6 เดือน ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงกลับร้ายกลายดีอย่างฉับพลัน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมีนาคม 2564 ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่ง ซึ่งในทางระบบสุริยะจักรวาล ส่วนในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะเนี่ยถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์การเปรียบเทียบเนี่ยนะครับการพยากรณ์หมายถึงปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะครับในการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีนี้นะในด้านโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะท่านจะสถิตในแต่ละราศีนะครับราศีละ1ปีนะและในแต่ละครั้งนะครับในแต่ละปีนี้ก็จะมีเกณฑ์การโคจรที่ผันผวนอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมังกร นะครับตำแหน่งก็เป็นนิจจังบังคะในดวงชะตานะครับ ถือว่าคุณจะต้องเป็นคนที่หัวดีนะในดวงชะตา และดาวพระพฤหัสบดีนี้นะครับจะโคจรเดินมน การโคจรเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างนะครับ บางทีก็ณจังงังบ้างนะณจังงังก็คือไม่เดินนะครับ ไม่รู้จะเดินไปไหนนะดาวพระพฤหัสบดีนี้จะส่งผลดีหรือร้ายกับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรเดินมนนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2564 ช่วงเวลา 11:48 น.นะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับราศีกุมเป็นนรราศีในดวงชะตาก็จะส่งผลให้ราศีกุมเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์และเป็นอุดมเกณฑ์ชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับ บุญกุศลของคุณนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวย้ายคุณต้องเร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศล นะครับรวมถึงทุกราศีด้วยเช่นกัน นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่านะในแต่ละลัคนาราศีของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระพฤหัสบดีนี้จะอยู่ที่ราศีกุมนะครับโดยใช้ระยะเวลาประมาณ180วันหรือ6เดือนนะครับจะอยู่ตรงนี้ไป6เดือนเพราะฉะนั้นถือว่าคุณก็จะมีโอกาสอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ นะครับทำอะไรก็ให้รีบทำในดวงชะตาของคุณ นะครับและดาวพระพฤหัสบดีนี้ก็จะพักถอยหลังกลับมานะครับในวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับช่วงเวลา 5:32 น.พฤหัสบดีถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกร นะในดวงชะตานะครับก็มาอยู่สักระยะหนึ่งนะและดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายอย่างเต็มที่เลยนะครับเข้าสู่ราศีกุมก็คือในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับช่วงเวลา 22:11 น.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีย้ายในช่วงนั้นนะครับถ้าวัดที่ไหนใกล้บ้านจัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์จำไว้เลยในวันที่ 8 นะครับพฤศจิกายน 2564 ให้ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านของคุณได้เลยนะครับถือว่าเป็นมงคลเพราะเป็นดาวศุกร์เคราะห์ใหญ่นะครับดวงชะตาคุณจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสบดีส่งผลย้ายในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างจะดีหรือร้ายในดวงชะตาของคุณดาวพระเคราะห์ที่จะโยกย้ายราศีนะครับในเดือนนี้ก็จะมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวพระเกตุดาวศุกร์ดาวพุธย้าย2ครั้งแล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวที่สำคัญอย่างมากของชาวลัคนาราศีกุมนะครับเดี๋ยวก็จะมาไล่เรียงกันเลยนะในแต่ละดาวนะครับก็ มาเริ่มต้นที่ดาวพระพุธนะดาวพระพุธนี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ 9 มีนาคม 64 เวลา8 เวลา 02:05 น.นะครับดาวพุธนี้ก็เข้ามาทับกุมลัคนาชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวพุธนี้ก็ อยู่ในเรือนของดาวพระราหู เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง นะครับแล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆนะก่อนเซ็นอะไรก็แล้วแต่ให้อ่านก่อนเซ็นจะเป็นการดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชะตาชีวิตของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของความคิดในการทำงานนะครับจะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะและการเงินมักจะหมดเปลืองไปกับเพศตรงกันข้ามนะครับคุณจะมีความสามารถในการใช้คำพูดที่ดีในดวงชะตาคุณ นะครับดาวพุธกุมรักก็เป็นอุดมเกณฑ์อย่างที่บอกในดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินคุณมีโอกาสอยู่แล้วอดทนรอใจเย็นนิดนึงเงินมีโอกาสที่จะเข้ามาคุณเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกันนะครับในช่วงจังหวะระยะเวลานี้คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาหาดวงชะตาของคุณ นะครับหรือบางคนก็อาจจะมีบุตรมีลูกก็ได้ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับในด้านของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนักแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับดาวต่อมาเลยนะครับที่จะย้ายก็คือดาวพระอาทิตย์นะดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายโดยตำแหน่งก็เป็นอุจจาวิราชนะครับในวันที่ 14 มีนาคม 64 เวลา 2:05 น.อาทิตย์นี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพกระดุมพระการเงิน ราศีมีนอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี นะครับก็ส่งผลให้ชะตาของคุณเนี่ยจะเป็น คนที่ชอบความอบอุ่น เป็นคนที่ชอบความอบอุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน นะในช่วงจุดจังหวะชะตาชีวิตของคุณก็ถือว่าการเงินจะดีขึ้น การทำมาค้าขึ้นประสบผลความสำเร็จแต่จิตใจคุณเนี่ยมักจะ ผูกพันคลุกอยู่แต่ในเรื่องของคู่ครองนะครับหรืออันนี้เรื่องของคู่สัญญาก็ได้ในช่วงนี้นะครับปัตตนิอยู่ในภพการเงินหมายถึงคนรักคู่ครองนะครับจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ในเรื่องของการเงินให้กับเจ้าชะตาหรืออาจจะมีข้อตกลง สัญญาต่างๆนะครับสร้างรายได้ให้กับเจ้าชะตาด้วยเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่ครองหรือในเรื่องของคู่สัญญาต่างๆก็ส่งผลในเรื่องของรายได้ให้กับคุณในช่วงระยะเวลานี้นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ด้านหน้าคุณเนี่ยในดวงชะตา ก็ถือว่าจะส่งผลให้คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีบุญนะครับมีบุญดีนะแล้วก็จะมีทรัพย์สินมากเป็นจังหวะที่ดีในดวงชะตาของคุณนะต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็คือดาวพระเกตุดาวพระเกตุนี้จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 17 มีนาคม 64 เวลา 22:46 น.เกตุนี้ก็เข้าสู่ในภพสุภะนะครับในราศีตุลอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเกตุอยู่ภพสุภะให้ชาวราศีกุมให้ระมัดระวังในเรื่องของคดีความ นะครับหรือความขัดแย้ง นะหรือคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่นะครับดึงดังนะอาจจะเป็นคนที่ชอบความเด็ดขาดหรือแนวเผด็จการมักจะสนใจในเรื่องของเก่าของโบราณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศิลปะเก่าๆประมาณนี้นะครับชาวราศีกุมคุณมีโอกาสได้ของดีของศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลและเป็นของดีของแท้ด้วยนะครับคุณจะได้ของดีในช่วงระยะเวลา2เดือนนี้นะครับหรือที่บ้านของคุณนั่นแหละมีอยู่แต่คุณไม่รู้ นะครับไม่รู้คุณค่าของมัน นะให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณมีนะครับจะประสบผลความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่คุณคิดและปรารถนาถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์ก็จะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นมหาอุด ในวันที่ 19 มีนาคม 64 เวลา 11:01 น.นะครับดาวศุกร์นี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพการเงิน นะในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย คุณจะเป็นคนที่รักเงินมากเป็นพิเศษ นะในบางทีติดออกจะเป็นคนที่น่าเงินไปบ้างนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับดาวพระศุกร์นี่ก็เป็นคน เป็นตำแหน่งก็เป็นมหาอุด นะในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงนี้ถือว่าญาติพี่น้องนะครับหรือคนในครอบครัวเนี่ยจะให้การสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการเงินให้กับเจ้าชะตานะถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับฐานะทางการเงินของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงสมบูรณ์ดีขึ้น นะโชคจะช่วยเหลือให้คุณเนี่ยทำมาหากินคล่องขึ้นประสบผลความสำเร็จสมหวัง และคุณก็เป็นคนที่ชอบสะสมคุณงามความดีต่างๆนะครับคุณมีโอกาสที่จะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองอาคารนะครับ ที่ดินต่างๆนะจะดีในเรื่องของทรัพย์นะครับเพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และมีรายได้เข้ามาทำให้ชีวิตมีความมั่นคงนะโอเคต่อมาเลยลืมนะครับลืมพูดในเรื่องของบทสวดนะดาวพระเกตนะซึ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคุณเตรียมผลไม้9ลูกนะครับธูป19ดอกนะให้คุณสวดไหว้รับส่งพระเกศนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยที่หิ้งพระของคุณนะก็ถือว่าเป็นมงคลให้คุณตั้งนะโม3จบแล้วก็สวดพระคาถาบูชาพระเกศอิติปิโสภควาพระเกศจามัสบิงจพุทธคุณังจตปคุณังจสังฆคุณัง สัพพทุขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะระพังพระวันตุเมนะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าสร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบันขอที่บุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระเกศขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษา ประทานพรโชคลาภให้กับข้าพเจ้า นะชื่ออะไรก็บอกชื่อท่านไป แล้วก็ขอพรได้เลยก็ถือว่าเป็นมงคลดีนะครับในดวงชะตาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธนะดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นป่าเป็นนิจ ในวันที่26มีนาคม64เวลา 13:45 น.ดาวพุธนี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพกดุมภะในราศีมีนอยู่ในเรือนพฤหัสบดีส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีความรู้มีสติปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ในดวงชะตานะครับดาวพุธก็เป็นนิจเป็นประ นะชะตาในช่วงนี้ของคุณเนี่ยนะครับมักจะพบกับความยุ่งยาก ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัวนะครับและอาจจะมีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สิน นะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ อวดรู้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีความรู้อะไรที่จะไปอวดเขา บ้างในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงนี้ดาวพุธของคุณก็เป็นดาวเจริญภพปุตตะนะเป็นดาวเจริญภพมรณะอยู่ในภพการเงิน หมายถึงดวงคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับในดวงชะตาและเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับรายได้ นะหรือสิ่งต่างๆรายได้ของคุณที่คุณทำเนี่ยใหม่ๆที่เข้ามาก็ถือว่าในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยที่จะมั่นคงสักเท่าไหร่นัก ในดวงชะตาของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับอาชีพพยาบาล ศัลยกรรม การฉีดเสริมอึมอะไรก็แล้วแต่นะจะนำรายได้เข้ามาให้กับคุณเป็นอย่างดีมากในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับแต่คุณก็ต้องรอประมาณ สิ้นเดือน นะครับเพิ่มมากระตุ้นชะตาชีวิตของคุณเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองที่ดีมากขึ้นไปอีกนะครับต่อมาเลยนะครับดาวพระเคราะห์ซึ่งมีความสำคัญกับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมากก็คือดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะเดินมนในวันที่29 มีนาคม 64 เวลา 11:48 น.นะครับเหมือนกับช่วงเวลานี้เป็นต้นไปนะคุณมีโอกาสได้เงินทับใส่คุณในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีทับคุณเนี่ยก็จะเป็นองค์เกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์ดีในดวงชะตาผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูสนับสนุนคุณในช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะล่ำซ้ำ น้ำหนักจะขึ้น นะครับล่ำซ้ำนะกินเครียดก็กินมีความสุขก็กินประมาณนี้ ในช่วงนี้ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีคารมคมคายนะครับในการใช้คำพูดเป็นแนวทางในการทำมากินก็ถือว่าดีนะ และคุณเนี่ยเหมาะเกี่ยวข้องกับอาชีพการเป็นนายหน้าต่างๆนะครับธุรกิจส่วนตัวนะก็ถือว่าดีและบางครั้งของคุณเนี่ยโอกาสวาจาคุณเนี่ยอาจจะทำให้เกิดศัตรูเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวให้ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะครับและในดวงคุณเนี่ยจิตใจเนี่ยมักไม่ค่อยที่จะเป็นอิสระนัก นะครับในตัวเองแต่ก็จะมีโชคลาภอยู่เสมอด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีทับกุมลัคนาคุณเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะมีเกณฑ์การก้าวหน้าและพัฒนาสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในดวงชะตาคุณใน6เดือนนี้นะครับกระดุมพระกุมรักหมายถึงคุณจะมีรายได้ประจำนะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับในสังคมคนรอบข้างเพิ่มมากขึ้นที่ดีในดวงชะตา มีเงินมีทองนะก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จสมหวังดีนะแถมแค่นั้นไม่พอนะครับก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีโชคลาภหรือได้รับสิ่งที่ดี นะครับเข้ามาหาเจ้าชะตาอยู่เป็นประจำ อย่างดีเลยนะครับโอ้ส่งผลที่ดีมาก ในดวงชะตาคุณจะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่29มีนาคม64นะครับดาวพฤหัสบดีเดินมนแล้วก็ให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับทำพิธีรับส่งนะดาวพระพฤหัสบดีแบบเล็กๆที่บ้าน ให้คุณทำที่หิ้งพระของคุณ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับให้คุณเตรียมผลไม้19ลูกนะ19ผลจุดธูป19ดอกนะครับให้คุณว่านะโม3จบ ให้สวดมนต์พระคาถาบทนี้อิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพราพังพระวันตุเมนะครับสวดแบบนี้19จบ และตั้งจิตอธิษฐานนะข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอที่บุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระพฤหัสบดี ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่าน มีบารมีสูงยิ่งขึ้นไปและจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพระเจ้ารักษาประทานพรโชคลาภ นะครับให้กับข้าพเจ้าชื่ออะไรคุณก็บอกชื่อท่านไปแล้วก็ขอพรได้เลยก็ถือว่าเป็นสิริมงคลที่ดีในดวงชะตา นะครับพอคุณพิธีกรรมเสร็จนะธูปหมดก็ให้คุณนำผลไม้นั้น มากินเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียกทรัพย์เสริมดวงชะตาราศีของคุณให้ดียิ่งขึ้นในช่วง6เดือนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะอย่างที่อาจารย์เคยบอกคุณนะที่ทายในคลิปของดวงชะตารายปี 2564 นะอย่างที่บอกว่าชาวราศีกุมเงินล้านทับตัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินของคุณเนี่ยทับคุณแน่ๆได้เงินคือเงินวิ่งเข้าหาคุณรวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็วิ่งเข้าหาคุณด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีเงินมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครยังไม่เคยดูดวงชะตาอาจารย์ก็หาโอกาสมาดูดวงชะตาสักครั้งหนึ่งนะครับก็จะดูให้เป็นปีๆเลยนะว่าชะตาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีทับคุณเนี่ยดีแน่นอนนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกินอิ่มนอนหลับมีความสุข happy ending นะครับท่านนายพลของอาจารย์นะก็จะได้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะล่ำซำ <laughs> มีกินมีใช้ที่ดีนะครับโอเคนะอันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยวันที่13มีนาคม64เวลา 16:56 น.เพราะฉะนั้นเนี่ยพระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีกุมที่ตัวของชาวราศีกุมเอง วันนั้นให้ระวังนิดนึงนะครับอย่าใส่สีมืดๆเพราะจันทร์ดับอยู่แล้วถ้าคุณยิ่งมืดมันยิ่งมืดเข้าไปใหญ่นะช่วงเวลานั้นให้คุณไปอยู่ที่ที่มีแสงสว่าง นะครับเป็นมงคลนะให้สวดมนต์ไหว้พระนิดนึงก็จะถือว่าดีในดวงชะตา และพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์เพ็ญเนี่ยวันที่29มีนาคม64เวลา 01:51 น.จันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีกันในภพมรณะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่างถิ่นต่างแดนไกลเป็นผลดีต่อเจ้าชะตาจะมีโอกาสที่ดีมีโชคลาภเข้ามาหาชาวราศีกุมนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชะตาชีวิตของคุณในเดือนนี้โดยภาพรวมก็ครบแล้ว นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสาธุพุทธสังมินะชาริติพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเตสาธุ